ลองจินตนาการตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงถ้าเราแต่ละคนมีสิ่งที่เรียกว่าสมองที่ 2 เป็นสมองดิจิตอลส่วนตัวของเราเองเลย ที่มันคอยเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อม ๆ กับเราในทุกย่างก้าวของชีวิต นี่เลยครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า ถ้าเรามีเจ้าสมองดิจิตอลส่วนตัวเนี่ย เราอยากจะให้มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหา หรือว่าช่วยเราในเรื่องไหนมากที่สุดครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตให้มันดีขึ้น ให้มันเป็นระบบมากขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะอยากให้มันมาช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรืออาจจะลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ คือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราหันกลับมาทำความเข้าใจตัวเองได้ดีกว่าเดิม ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ยกำลังทำให้ความฝันเรื่องสมองดิจิตอลมันค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว และแนวคิดที่ว่าเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ในชื่อที่ตรงตัวมากๆเลย Samong หรือสมอง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งเป้าจะทำให้ไอเดียเรื่องสมองดิจิตอลส่วนตัวเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่จับต้องและใช้งานได้จริงครับ โอเค พอได้ยินคำว่าสมองดิจิตอลเนี่ย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มันต่างจากแอปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไง คือต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยครับว่า Samong เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่แอปจดโน้ตธรรมดาธรรมดา หรือเป็นแค่ AI ที่คอยตอบคำถามทั่วไปนะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันคือ การเป็นสมองดิจิทัลส่วนบุคคลอย่างแท้จริงเลย เป็นระบบที่เรียนรู้จากข้อมูล และความคิดที่เราใส่เข้าไปในทุกๆวัน เขาใช้คำที่น่าสนใจมากครับ เขาเรียกแกนหลักของมันว่าระบบสมองกลางดิจิทัล ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือระบบที่คอยเชื่อมโยงทุกอย่างในชีวิตเราเลย ทั้งข้อมูล งาน เอกสาร ความคิด ไปจนถึงเป้าหมายในชีวิต เชื่อมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันเป็นภาพเดียว โอเค พอเห็นภาพคอนเซปต์แล้วเนอะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในชีวิตจริงเนี่ย เจ้าสมองสำหรับชีวิตที่ว่าเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเราได้ยังไงบ้าง เอาเรื่องใกล้ตัวสุดๆเลย เรื่องงาน ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเจอกับสารพัดโปรเจกต์ ข้อมูลจากอีเมลที่ถาโถมเข้ามา ไหนจะ deadline อีก การที่ต้องจำรายละเอียดทั้งหมดนี้มันน่าปวดหัวมากๆเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือจุดที่ Samong จะเข้ามามีบทบาท มันจะทำตัวเป็นเหมือนศูนย์กลางที่คอยเชื่อมโยงโปรเจกต์ต่างๆ ไอเดียที่อาจจะกระจัดกระจาย แล้วก็deadline ทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน เหมือนมีคนคอยสร้างแผนที่ให้ข้อมูลของเรา เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าจะไม่มีอะไรสำคัญสำคัญตกหล่นไปแน่นอน หรือถ้าไม่ใช่เรื่องงาน มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง การตั้งเป้าหมายทางการเงินเนี่ย ไม่ว่าจะเก็บเงินหรือลงทุน เป็นเรื่องที่หลายคนอยากทำให้สำเร็จนะ แต่ก็มักจะขาดเครื่องมือดีๆ ที่จะมาช่วยติดตามแล้วก็วิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดๆ เรื่องนี้ Samong ก็สามารถเข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวทางการเงินได้เลยครับ คือมันจะช่วยจัดระเบียบข้อมูลรายรับรายจ่ายของเรา แล้วก็วิเคราะห์ให้ดูเลยว่า ตอนนี้เราเดินไปในทิศทางเดียวกับเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่าทำให้เราเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องสุขภาวะของเราเอง ในโลกที่มันวุ่นวายขนาดนี้ หลายครั้งเราก็อาจจะเผลอละเลยการดูแลตัวเองไป ทั้งร่างกายและจิตใจ จนบางทีก็อยากจะมีใครสักคนมาคอยเตือน ให้เรากลับมาใส่ใจเรื่องนี้บ้าง ซึ่งสมองถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่โตไปพร้อมกับเราเลยครับ มันไม่ได้แค่เก็บข้อมูลนะ แต่มันจะเรียนรู้พฤติกรรมของเรา แล้วก็ช่วยสะท้อนให้เราเห็นภาพสุขภาวะของตัวเอง เพื่อกระตุ้นให้เรามีสติ แล้วก็ตระหนักรู้กับชีวิตประจำวันมากขึ้น แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเป็นแค่ฟีเจอร์นะครับ หัวใจจริง ๆ ของ Samong เนี่ยลึกซึ้งกว่านั้นอีกครับ มันไม่ได้อยู่ที่การทำงานแทนเรา แต่อยู่ที่การเข้ามาช่วยยกระดับความคิดของเราต่างหาก และนี่คือประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ เป้าหมายสูงสุดของเทคโนโลยีนี้เนี่ยไม่ใช่การสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อคิดแทนมนุษย์เลยแม้แต่น้อย เพราะอย่างที่เห็นกันตอนนี้เลยครับคำพูดนี้มันทรงพลังมาก สมองดิจิตอลที่แท้จริง ไม่ใช่เครื่องจักรคิดแทนคน แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์คิดได้ดีกว่าเดิม และไอ้คำว่าคิดได้ดีกว่าเดิมเนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันก็คือการที่เราสามารถคิดอะไรต่างๆ ได้เป็นระบบมากขึ้นนั่นเองครับ สามารถทำงานได้ฉลาดขึ้น ใช้แรงน้อยลงแต่ได้ผลมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจเรื่องสำคัญๆได้อย่างมีสติมากขึ้น และนี่แหละครับคือแก่นแท้ของ Samong มันไม่ใช่แค่เครื่องมือจัดการข้อมูลนะครับ แต่มันคือสมองที่ถูกออกแบบมาให้เติบโต และเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับเราตลอดทั้งชีวิตเลย ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ ครับว่า ถ้าเรามีสมองที่ 2 แบบนี้จริง ๆ ที่มันเติบโตไปพร้อมกับเราได้เนี่ย ศักยภาพใหม่ ๆ อะไรบ้างที่จะถูกปลดล็อกออกมา และเป้าหมายไหนในชีวิตที่เราจะสามารถทำให้มันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้